สวัสดีค่ะวันนี้เขาจะมากินสายไหม
สวัสดีค่ะ
อ๋อนุ่มมากเลยนุ่มมากเลยค่ะเรามาเริ่มกินกันนะคะ เป็นไงคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ เอากินดิค่ะ
น้อยไปกิน
น่ากินใช่ไหม
น้อยไปกินก่อน กินเดินกระดาษทำไมอะลูก นี่กระดาษมันอยากกิน
อร่อยมากเลยค่ะ
มันเป็นกระดาษ
ไม่ไหวค่ะ อืม
กินอร่อยมันมัน
จิตพันค่ะ
กัดคำโตๆเลยเร็วๆ เร็วๆ
อืม
เออเอาสีส้มด้วยสีส้มด้วยสีส้มด้วยได้ไหม
อื
อ้าว
ม
อืม
จิตพันอีกแล้ว
โอ้มีไส้ด้วยสีชมพู
ไปให้ป๊าป๊ากินก่อนนะคะ ไม่เป็นไรก็กินให้
ป๊าป๊า
เดี๋ยวมา
หมดก่อน
เออไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมา ดูนะคะ
โอ้มันแฟบเหลือนิดเดียวแล้วเห็นไหมคะ
ทำไมมันหอมแบบนี้คะ
แฟบเหลือแค่นี้แล้วค่ะ
อืมอืมอืม
เอออย่ากัดกระดาษมันนะคะ
นี่
เออกระดาษนะคะ
เอาถอดกระดาษก่อนค่ะ
อืมไม่ต้องดึงค่ะกระดาษไม่ต้องดึงค่ะอ่ะแล้วช้อน
อืมกัดลิ้นเลยค่ะ อืมอร่อยมาก
รู้อะไรต้องกัดลิ้นเลยเหรอ
อืม
เอออืมเหนียวไหมคะ เหนียวไหมคะ อืม
งะยาย
กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ กัดเลยค่ะ อืมหวาน โอ้ฟันเหลืองเลยค่ะ
อืม
อืม อืม
อืม
เอารีบกินเลยค่ะรีบกินค่ะ
ให้ป๊ากินด้วยนะ
อืม ว้ายติดมือ มากินของหวานค่ะ
ฮะ
มาไม่กินของหวานค่ะ
อืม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 
ถือสิคะจับมาสิคะ
แค่ป๊าขอกินของหวานมา
จับมาสิคะ
พวกเราจะเป็นเบาหวานแล้วค่ะ
เยอะหนึ่ง
อืมไม่เป็นไร
อ่ะกัดน้องกัดน้องกัดน้องกัด
อืม
รู้ไหมเบาหวานคืออะไร
ไม่อ้วน
เอากัดกัดดิค่ะ
ไม่ได้
เราจะไป
กัดดิ
ดูดิ
ออกกำลังกายค่ะ
อันนี้มันขายลุงเลย
อืมอ่ะอ่ะน้อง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 
ตอนนี้เละละ
มันไม่สวยอะ
แป๊บเดียว หมดละ
อ้าว
ไม่อยากกินกระดาษนะคะ โอเค
ไปเลย
พอแล้วค่ะ จบคอนเทนต์ได้แล้วค่ะ
ไปเถอะไปดูเถอะค่ะ บ๊ายบายค่ะ